สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Innovative Wisdom นะคะ รายการดีๆที่เราจะมาอัปเดตความรู้ทางด้านธุรกิจจากคณาจารย์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กฤตินี พงษ์ธนเลิศ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการตลาดและการทำธุรกิจให้ยั่งยืนและการตลาดแบบญี่ปุ่นนะคะเอ่อวันนี้เกดก็มีเคสสองเคสที่จะมาเล่าทุกท่านฟัง เพราะว่าพอดีได้ เห็นได้ได้ดูรายการทีวีรายการหนึ่งที่เขาแนะนำเกี่ยวกับบริษัทที่เขาจ้างคนพิการค่ะ แล้วมี business model ที่น่าสนใจมากๆนะคะ หัวข้อวันนี้ก็เลยอยากจะเล่าเรื่อง ทำอย่างไรเพื่อให้ลูกน้องทำงานได้ดั่งใจ เรื่องราวจากสองบริษัทที่พนักงานเกินครึ่งเป็นผู้พิการนะคะ จริงๆตอนแรกจะเอาเคสสองเคสนี้เนี่ยไปเล่าในวิชา Sustainable Marketing ที่สอนปริญญาโทอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคิดว่า ก็เป็นเคสที่มีประโยชน์เหมือนกันสำหรับบริษัทไหนที่อาจจะสนใจการจ้างผู้พิการด้วย หรือบริษัทที่มีพนักงานทั่วไปเลยค่ะ อาจจะไม่ได้มีผู้พิการ แต่เกดเชื่อว่าวิธีการที่สองเคสนี้พยายามดูแลพยายามทำผู้พิการเนี่ยทำให้กับผู้พิการเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ไหนๆก็เป็นเดือนแห่งความรักแล้ว อยากนำรูปแบบการแสดงความรักในการทำงานความรักในองค์กรมาฝากคุณผู้ฟังบ้างนะคะ ก็เลยเป็นเรื่องราวของวันนี้นั่นเอง ทำอย่างไรให้ลูกน้องทำงานได้ดั่งใจ อ่ะ เรามาฟังกันเลยค่ะ บริษัทแรกนะคะ เป็นบริษัทชื่อว่า Nihon Rika Kougyou สินค้าเอกของบริษัทนี้ค่ะ คือชอล์กที่เรียกว่า dustless chalk นะคะ เป็นชอล์กที่ไร้ฝุ่น จำได้ไหมคะ สมัยก่อนตอนเด็กๆเนาะที่เราต้องทำเวรนะคะ เอ่อคอยเช็ดกระดานดำ คอยกวาดฝุ่นชอล์กอะไรต่างๆเนี่ย ชอล์กบ้านเราจะมีผงเยอะมาก เขียนทีคือแบบมีผงออกมาที แล้วก็อาจารย์ลบ ทีปุ๊บ โอ้โห คนข้างหน้าแถวหน้าจะแบบหน้าขาวเลย เพราะว่า <laughs> ฝุ่นมันเยอะมาก แต่อันนี้ตอนที่เกดไปเรียนญี่ปุ่นเองก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน แล้วก็ประทับใจมากว่าชอล์กญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ มันละมุนมาก <laughs> คือเขียนออกมาแล้วเนี่ย ผงชอล์กมันไม่กระจุยเลยนะ แล้วแทบไม่มีผงออกมาด้วยซ้ำ เวลาเช็ดก็ง่ายมากนะ เวลาเช็ดก็สบายๆ แล้วก็เพิ่งทราบเลยค่ะว่าผู้ที่ผลิตชอล์กแบบไม่มีฝุ่นแบบนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะในประเทศญี่ปุ่น ก็คือบริษัท Nihon Rika Kougyou นี้เอง โดยมี Market Share สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผู้ก่อตั้งคือคุณโอยาม่ายาสุฮิโร่ค่ะ ประธานบริษัท Nihon Rika Kougyou ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้วนะคะ ก็ลูกชายก็ขึ้นมาสืบทอดธุรกิจต่อไป ทีนี้จุดเริ่มต้นที่ท่านเริ่มจ้างผู้พิการคือมีอาจารย์มีคุณครูค่ะที่โรงเรียนสอนผู้พิการผู้ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาเนี่ย แถวแถวโรงงานของท่านเนี่ยมาติดต่อบอกว่าขอเอานักศึกษามาฝึกงานสองคนได้ไหมนะคะ ตอนแรกท่านก็ไม่แน่ใจว่าอุ๊ยจะอันตรายหรือเปล่าทำงานในโรงงานแล้วเขาจะตั้งใจทำได้เหรองานจะยากไปไหมนะคะ แต่คุณครูก็ convince ท่านบอกว่าทำได้เด็กของเราเนี่ยเรียนมาเป็นอย่างดีนะคะ ตั้งใจแน่นอน ท่านก็บอกอ่ะโอเคลองรับเข้ามาทำก็รับมาเด็กผู้หญิงสองคนนะคะ ปรากฏว่าเด็กผู้หญิงสองคนเนี้ยก็ตั้งอกตั้งใจฝึกงานมากนะคะ เอาชอล์กใส่กล่องกระดิ่งดังพักเที่ยงก็ไม่ไป เอาชอล์กใส่กล่องอยู่อย่างนั้นแหละ จนพี่ๆต้องมาบอกว่าไปทานข้าวกันไปทานข้าวกันนะคะ ก็เป็นคนสองคนที่แบบพนักงานในบริษัทก็เอ็นดูกันมากๆเลยนะคะ ทีนี้พอผ่านไปได้สามเดือนค่ะ กำลังจะหมดช่วงของการฝึกงานพอดีเลยนะคะ พนักงานทั้งบริษัทเนี่ยก็มารวมตัวกัน แล้วก็ไปเคาะประตูห้องคุณโอยาม่า ซี อี โอ บอกว่าท่านประธานคะ ท่านประธานครับ เราพวกเราเนี่ยทั้งหมด สามสิบ คนเนี้ยรู้สึกประทับใจในความขยัน ความใสซื่อ ความน่ารักของน้องๆสองคนนี้มากๆเลย อยากจะขอให้น้องสองคนนี้เนี่ยเข้ามาเป็นพนักงานประจำตอนที่พวกเธอเรียนจบได้ไหมนะคะ ท่านประธานก็บอกโอ้โหเราก่อตั้งบริษัทมาแบบยี่สิบกว่าปีนะ เกือบสามสิบปี ยังไม่เคยเห็นพนักงานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเท่าวันนี้เลย แปลว่าเด็กสองคนนี้เนี่ยต้องเป็นที่รักของทุกคนมากแน่ๆเลยนะคะ ก็เลยอ่ะโอเค รับก็รับเข้ามาเป็นพนักงานก็แล้วกัน เด็กผู้หญิงสองคนนี้ก็ออกจากบ้านมาทำงานตลอดตลอดนะคะ แล้วพอเห็นเด็กสองคนนี้ทำงานได้ดีนะคะ ท่านประธานโอยาม่าก็รู้สึกอยากให้โอกาสผู้ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาหรือผู้พิการมากขึ้น ก็เริ่มรับคนกลุ่มนี้เข้ามาเป็นพนักงานเรื่อยๆนะคะ เด็กที่มีอาการแพนิคบ้าง เด็กที่มีอาการดาวน์ซินโดรมบ้างนะคะ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร เนื่องจากเขาเป็นผู้ที่มีความผิดปกติบางอย่างนะคะ มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ เขาเราอาจจะไม่สามารถ ปฏิบัติหรือคาดหวังกับเขาได้เหมือนพนักงานปกติได้ อย่างเช่น บางคนก็มีอาการอย่างเด็กผู้ชายคนนึงค่ะ มีอาการ เอ่อ เหมือนกรีดร้องนะคะ แบบโวยวาย ไม่ค่อยอยากออกจากนอกบ้าน แม้ว่าเซ็นสัญญาแล้วนะว่าจะไปทำงาน ก็ไปถึงที่ทำงาน แปดโมง พอผ่านไปประมาณชั่วโมงนึงก็ไม่เอาแล้ว วิ่งหนีกลับบ้านแล้วนะคะ ถ้าเป็นบริษัททั่วไปเจอพนักงานมาแบบนี้อาจจะไล่ออกเนาะ แต่ว่าบริษัทนี้ก็ใจเย็นๆนะคะ ก็ค่อยๆหาวิธีการดูแลพนักงานเหล่านี้ให้เขาสามารถทำงานได้ เอ๊ะ งั้นพวกเขาทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ บางคนก็แบบ เหมือนทิ้งของกรีดร้องโวยวาย บางทีชอล์กทั้งถาดก็พัง เพราะว่าพนักงานแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่นะคะ ก็มีปัญหาแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ ท่านประธานโอยาม่าก็คิดค่ะว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยบางทีเขามีความเครียด เขาไม่เข้าใจว่าจะหั่นชอล์กเนี่ยหั่นยังไง ไม่เข้าใจว่าจะชั่งน้ำหนัก ไอ้ชอล์กหนึ่งกิโลเนี่ย ผงชอล์กหนึ่งกิโล ไอ้หนึ่งกิโลมันดูยังไงนะ มันถึงว่าถูกต้องหรือยังนะคะ เขาก็เลยเริ่มมีไอเดีย คิดหาวิธีการที่จะทำให้พนักงานกลุ่มนี้เนี่ยสามารถทำงานที่บริษัทได้อย่างมีความสุข ก็วันหนึ่งค่ะ ตอนที่ท่านยืนรอจะข้ามถนนทางม้าลายเนี่ย ท่านก็สังเกตเห็นไฟจราจรเป็นสีเขียวสีแดงเนาะให้ข้ามไม่ข้ามนะคะ ตรงทางม้าลาย ท่านก็นึกว่าเออ เด็กๆของพวกเราเนี่ยที่มาทำงานเนี่ยก็ต้องเดินทางนั่งรถไฟนั่งรถบัสมาเองแล้วก็ข้ามถนนมาที่บริษัทใช่ไหมคะ พวกเขาดูสัญญาณไฟเป็นอ่าได้ไอเดียละ งั้นเราใช้สีใช้สัญลักษณ์บางอย่างเพื่อทำให้พวกเขาเข้าใจงานได้ง่ายขึ้นดีกว่านะคะ อย่างด่านแรกที่หลายๆคนแบบปราบเซียนมากคือด่านชั่งน้ำหนักวัสดุนะคะ เขาก็จะต้องมีการตักผงชอล์กมาเนาะแล้วก็มาชั่งน้ำหนักว่าเออผงชอล์กเนี้ยมันได้น้ำหนักหรือยังเพื่อจะนำไปผลิตต่อหรือเทผสมต่อ แต่ว่าเด็กๆบอกว่าสมมติบอกให้ชั่งสองร้อยแปดสิบกรัม เด็กเขาก็จะดูไม่ค่อยออกไม่ค่อยเข้าใจว่าต้องชั่งยังไงนะคะ สุดท้ายคุณโอยาม่าก็เลยอ่ะทาสีค่ะ ชอล์กสีแดงให้ใช้กระบอกที่ตักผงสีแดงก็ทากระบอกเป็นสีแดงนะ แล้วก็ไปทาลูกตุ้มที่ถ่วงน้ำหนักตรงเครื่องชั่งเนี่ยเป็นสีแดง แล้วก็บอกเด็กๆว่าให้ไปตักผงชอล์กมาแล้วเอาลูกตุ้มมาวาง ถ้าผงชอล์กที่ตักมากับลูกตุ้มมันเท่ากันเป๊ะเมื่อไหร่แปลว่าน้ำหนักถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ต้องมานั่งไล่ดูแล้วสองร้อยแปดสิบมันเข็มมันขยับใช่ไม่ใช่ถูกต้องหรือยังนะคะ แค่ดูว่าสองอันนี้มันสมมาตรกันก็พอดีแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งเหมือนกัน หรือ ขั้นตอนของแผนก คิว ซี Quality Control บ้าง พอชอล์กปั้นเป็นเสร็จเป็นแท่งเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีการเช็คว่าความยาวเนี่ยมันได้ไหมนะคะ เอ่อ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเขาก็จะต้องเอาชอล์กมาวัดมาอะไรต่างๆเนี่ยเด็กๆไม่เข้าใจ เขาเลยไปทำ หล่อเป็นพลาสติกค่ะ แล้วเจาะไปเป็นช่องเพื่อให้เด็กๆได้วางชอล์กเนี่ยแท่งชอล์กเนี่ยลงไปในช่องนั้น แล้วดูว่าความยาวมันเกินไหม ชอล์กสามารถใส่ในเจ้าแท่งวัดนี้ได้หรือเปล่า ถ้าใส่ได้ก็แปลว่าผ่าน คิว ซี ถ้าใส่ไม่ได้หรือมันหลวมไปหรือมันยาวไปก็ให้แยกคัดทิ้งไปไว้อีกกล่องหนึ่งนะคะ แล้วพอเด็กๆทำชอล์กเสร็จปุ๊บก็ต้องเอามาเก็บที่สต็อกใช่ไหมคะ แต่ทำยังไงให้เด็กๆแบบ เขาสามารถเก็บได้ถูกที่ล่ะ ถ้าให้อ่าน คิว อาร์ code สแกน บาร์โค้ด อ่านตัวเลขอ่านชื่อสินค้าเดี๋ยวจะยิ่งงงเข้าไปใหญ่นะคะ ท่านประธานก็กับผู้บริหารก็ได้ไอเดียเนาะ เขียน เขียนยังมีเขียนป้ายไว้อยู่หน้ากล่องหน้าเชลฟ์แต่ละที่แต่ละชั้นวางนะคะ จะเขียนว่าชอล์กสีแดง ชอล์กสีส้ม ชอล์กสีฟ้า แต่ขณะเดียวกันค่ะ เขาก็ทำป้าย เอ สี่ ขนาดใหญ่เลย แล้วเอาสีฟ้าเนี่ยมาระบายวงกลมใหญ่ๆเลย แล้วเอาคลิปสีฟ้ามาหนีบไว้ตรงกล่องนะคะ สีแดงก็เช่นเดียวกัน วัดระบายวงกลมสีแดงบนกระดาษนะคะ แล้วมาติดที่กล่องข้างหน้า แล้วก็เอาคลิปสีแดงมาหนีบ มองแป๊บเดียวเด็กๆรู้เลยค่ะว่ากล่องชอล์กที่เราถือเนี่ยเป็นชอล์กสีอะไรแล้วจะต้องเอาไปเก็บไว้ตรงชั้นวางตรงไหนบ้าง อันนี้ก็ทำให้เด็กๆสนุกด้วยนะกับการ หาตำแหน่งต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็แผนก คิว ซี ชอล์กอันไหนที่ไม่ได้คุณภาพคัดทิ้งก็จะมีกล่องที่แบ่งเป็นสองกล่องนะคะ กล่องคัดทิ้งก็จะเป็นรูปกากบาทสีแดงแบบทำหน้ามีหน้าการ์ตูนการ์ตูนแบบหน้าหลับตาแบบไม่ได้นะ <laughs> อันนี้คือชอล์กที่แบบสั้นเกินไปหรือยาวหักไม่ได้คุณภาพนะคะ กับอีกกล่องนึงเป็นสามเหลี่ยมแล้วมีเครื่องหมาย question mark มีหน้าตัวการ์ตูนแบบเอ๊ะงงๆนะคะ คือถ้าเด็กๆแยกไม่ออกว่าอันเนี้ยมันใช่ไม่ใช่ แต่ก่อนเด็กก็จะกรีดร้องเครียดบางคนแบบไม่เข้าใจแล้วทุบโต๊ะอะไรเงี้ย แต่ว่าการแบ่งเป็นช่องแบบนี้ทำให้เด็กๆก็อ่ะถ้าไม่แน่ใจไม่เป็นไรใส่ในกล่องสามเหลี่ยมก่อนนะคะ จะได้ให้พี่ๆคนอื่นมาช่วยดูอีกทีนึง วิธีการการใช้สัญลักษณ์การใช้สีการใช้ป้ายเหล่านี้แหละค่ะที่ทำให้เด็กๆเขารู้สึกว่าเออทำงานสนุกจังเหมือนมาเล่นเกมแล้วทำงานง่ายขึ้น ส่วนเด็กน้อยที่เด็กผู้ชายที่เล่าไว้ตอนต้นว่าไม่ค่อยอยากออกมาจากบ้านทำงานได้ชั่วโมงนึงกลับ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ถัดมามาทำงานได้แค่สองวันอีกสามวันไม่ยอมมานะคะ พี่ๆในแผนกก็ช่วยกัน support เนาะก็พยายามบอกเขาว่านี่เห็นไหมการที่เราอ่ะทำตรงนี้ไม่ได้นะคะเอ่อพี่ๆคนอื่นเขาก็กระทบนะเขาก็ทำงานต่อไม่ได้เลยนะงานที่เราทำอยู่เนี่ยการบดแท่งชอล์กเนี่ยมันสำคัญมากนะ ทำให้เขาได้เห็นความสำคัญของตัวเองนะคะ ปรากฏว่าพอทำทำไปเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ เริ่มสนุกกับการทำงานมากขึ้นเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่ต้องการนะคะก็เลยทำงานได้โดยไม่หยุดเลยแล้วก็ไม่กลับไปงอแงเหมือนเดิมอีกเลยนะคะก็ค่อยๆเปลี่ยนตัวเองมากขึ้นแล้วก็ทำงานมาอยู่ที่บริษัทนี้มาได้ถึงสามสิบเจ็ดปีถ้าท่านไหนดูใน YouTube นะคะเกดมีใส่รูปจริงๆของพนักงานท่านนี้ไว้ด้วยแล้วก็เป็นพนักงานที่จากเดิมเนาะควบคุมอารมณ์ตัวเองค่อนข้างยากไม่ค่อยอยากไปทำงานก็ค่อยๆพัฒนามากขึ้นแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยที่นี่ก็จะมีการแจกรางวัลพนักงานนะคะเช่นรางวัลพนักงานที่ไม่หยุดเลยรางวัลพนักงานที่ทำความสะอาดห้องน้ำได้ดีเยี่ยมก็เหมือนเป็น reward ให้ทุกคนได้ดีใจว่าเออเราได้ทำงานดีแล้วถ้าคนไหนที่ทำงานมานานนะคะแล้วมีความสามารถก็จะโปรโมทขึ้นเป็นหัวหน้าให้ไปดูแลน้องๆคนอื่นต่ออีกทีนึงก็เป็นบริษัทที่ให้โอกาสกับพนักงานเหล่านี้มากๆเลยค่ะ แล้วที่สำคัญคือพอคุณโอยามะเห็นแบบนี้ก็ช่วยพนักงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะจนเกดมีข้อมูลถึงแค่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ ตอนปีสองพันยี่สิบเอ็ดอะค่ะพนักงานมีในโรงงานเนี่ยมีทั้งหมดแปดสิบแปดท่านด้วยกันเชื่อไหมคะว่ามีผู้ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยมากถึงหกสิบสามคนคือเกินครึ่งนะคะหกสิบสามจากแปดสิบแปดคนที่เป็นผู้มีความบกพร่องทางสติปัญญาแต่ว่าทุกคนก็ดูมีความสุขมีความแฮปปี้ในการทำงานที่บริษัทนี้นะคะ ส่วนตอนนี้มันมีกระแสพวกดิจิตอลเนาะเราไม่รู้ว่าเอ๊ะแบบ ชอล์กจะยังขายได้หรือเปล่า บริษัทนี้ก็มีการปรับตัวนะคะ ก็มีการปรับมาทำชอล์กที่เขียนบนกระจกได้ เอาไว้ให้เด็กๆที่อยู่ตามบ้านเวลาคุณแม่แบบไม่รู้จะให้เล่นอะไร ก็ให้ไปวาดรูปบนกระจกได้ แล้วคุณแม่ก็เช็ดออกได้ง่ายนะคะ อะไรแบบนี้เป็นต้น ก็ปรับมีการปรับสินค้าให้เข้ากับยุคสมัยไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ทีนี้พอฟังเรื่องของบริษัท Nihon Rika Kougyou บริษัทชอล์กนี้นะคะ ก็เกดก็มานั่งคิดว่าอะไรคือข้อดีของการจ้างผู้พิการสำหรับบริษัทนี้นะ มันต้องเสียเวลาต้องโอ้โหใช้แรงเยอะ แล้วตอนแรกๆพนักงานบางคนก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าทำไมต้องมาปวดหัวกับเรื่องแบบนี้นะคะ แต่พอเขาค่อยๆทำจนได้ค่ะ ปรากฏว่า บรรยากาศในการทำงานเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้น มันเหมือนมีแต่ความรัก ความเมตตา พี่ๆช่วยเหลือน้องๆ อ่ะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราหาทางกันว่าจะทำยังไงให้น้องๆทำงานได้ พนักงานเองก็ได้ฝึกการคิดการปรับปรุงตัวเอง ว่าเออเราจะต้องสื่อสารยังไงล่ะ ให้น้องๆเข้าใจง่าย ปรับวิธีการทำงานยังไงได้บ้าง คนก็มีความใจดี มีเมตตากันนะคะ ก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยสนิทกัน เหมือนร่วมกันฝ่าฟันอะไรบางอย่างมากขึ้น กับอีกสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือพนักงานมี process ในการทำงานที่ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น งานผิดพลาดน้อยลงไปเยอะมาก เพราะว่าเขามีการติดป้าย ติดสัญลักษณ์อะไรที่มันชัดเจน อันนี้ผู้บริหารโรงงานญี่ปุ่นเองมาดูงานที่โรงงานชอล์กนี้ก็รู้สึกว่าเออเป็นประโยชน์เหมือนกัน ก็ได้กลับไปใช้ที่โรงงานตัวเองเหมือนกันนะคะ โดยที่โรงงานตัวเองก็ไม่ได้มีการจ้างผู้พิการใดๆ แต่เราสามารถให้พนักงานช่วยกันหานะวิธีการทำยังไงให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นอีกบ้าง สนุกสนุกแบบนี้ได้ค่ะ มาต่อด้วยเคสที่สองกันเลยนะคะ เคสที่สองเนี่ยก็จะพลิก อีกเยอะนิดนึงนะคะ เป็นร้านช็อกโกแลตเกริ่นไปตอนต้นแล้วว่าเป็นร้านช็อกโกแลตนี่แหละ ชื่อ Quon นะคะ Q U O N Quon ช็อกโกแลต ก็มีหลายที่เลยประมาณ สี่สิบ สาขาทั่วประเทศญี่ปุ่น ไม่แน่ว่าบางท่านเคยไปญี่ปุ่นอาจจะเคยเดินผ่านแล้วก็ได้นะคะ ผู้ก่อตั้งคือคุณฮิโรซึกุนัตสึเมะนะคะ คุณฮิโรซึกุนัตสึเมะ เดิมเนี่ยเขาทำเป็นงานที่ปรึกษาเรื่องการออกแบบ แบบ universal design เช่น พื้นที่ไม่มีบันไดนะคะ แบบ barrier free พอทำทำออกแบบไปเนี่ยปรากฏว่าแบบบางอย่างค่ะ เขาสร้างบ้านตามนั้นไม่ได้ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของวัสดุหรือเรื่องของความสะดวกของผู้จ้างเนาะ คุณนัสเมะก็อึดอัดบอกว่าเราอุตส่าห์ตั้งใจทำอาคารทำบ้านเพื่อให้คนน่ะใช้งานได้ง่ายที่สุด แต่ทำไมเราไม่สามารถสร้างลิฟต์ตรงนั้นได้ล่ะ ไม่สามารถทำทางเดินแบบนี้ตรงนั้นได้ล่ะนะคะ ก็เริ่มอึดอัดอึดอัดนะคะ จนวันหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เล่าเรื่องการเปิดเบเกอรี่ ร้านเบเกอรี่เพื่อช่วยเหลือคนพิการ คุณนาซึเมะบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าค่าแรงคนพิการเนี่ยต่ำมาก แล้วก็เป็นคนที่เป็นกลุ่มคนที่หางานยากมากนะคะ เขาก็เลยโอเค เราอยากช่วยคนกลุ่มนี้ ก็เลยตัดสินใจลาออกจากบริษัทนะคะ มาเปิดร้านขนมปังของตัวเอง โดยที่เขาเองก็ไม่เคยทำขนมปังมาก่อนเลย ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ปีแรกก็จ้างพนักงานที่มีที่เป็นผู้พิการเนี่ยทั้งหมดสามท่านด้วยกัน คุณนัสเมะก็อบขนมปังอะไรไปก็สอนไปนวดแป้งปั้นแป้งนะคะ ปั้นขนมปังรูปต่างๆ แล้วคุณนัสเมะก็เป็นคนดีมากนะคะ บอกว่าถ้าเราไม่อยากจะทำแบบร้านขนมปังเพื่อซื้อแบบเพราะความสงสารหรอก แต่เราอยากทำร้านขนมปังที่คนก็อยากมาซื้อที่มันก็อร่อยจริงๆนะคะ เขาก็พยายามเพิ่มไส้เพิ่มขนมปังให้หลากหลายมากขึ้น มีเมลอนปัง มีขนมปังยากิโซบะนะคะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือบางทีเนี่ยพนักงานที่เป็นผู้พิการนะคะ เขาไม่สามารถทำตามได้ อย่างมีแคชเชียร์ พนักงานคนหนึ่งที่ประจำแคชเชียร์ บางทีลูกค้ามาซื้อขนมปังนะคะ เขาก็พยายามจะกดราคา แต่แบบพอกดแล้วจำราคาไม่ได้ เขาก็จะเครียดมาก แล้วก็จะแบบหงุดหงิดขึ้นมา หรือว่าแบบโอ้ร้องไห้อะไรเงี้ยนะคะ คุณนัสเมะที่อยู่ในครัว ก็ต้องวิ่งออกมาปลอบอีก ก็จะมีความวุ่นวายอะไรแบบนี้ไปตลอดนะคะ แต่คุณนัตสึเมะก็บอกว่าผมก็ไม่ย่อท้อนะ ทำมาสิบปีนะคะ เปิดปี สองพันสาม นะคะ ทำมาประมาณสิบปี คุณนัตสึเมะบอกว่าวินาทีที่ผมดีใจนะ คือตอนที่เห็นพนักงานเนี่ยค่อยๆเติบโต บางคนอยู่บ้านแม่ไม่กล้าให้จับมีด แต่มาว่าที่นี่ค่อยๆหั่นของได้ หรือพนักงานที่เป็นแคชเชียร์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่บอกว่า อุ๊ย จำราคาของอะไรไม่ค่อยได้ เธอก็อุตส่าห์ไปลงทุนซื้อสมุดโน้ตมา เขียนราคาสินค้าทุกอย่างลงไปแล้วนั่งท่อง แล้วก็นั่งเปิดโพยนะคะ เพื่อให้ตัวเองจำได้มากขึ้น แล้วพอคุณนัสเมะบอกว่าเห็นความตั้งใจของคนกลุ่มนี้แล้วอะ เราไม่กล้าปิดปิด ไม่กล้าปิดกิจการเลยนะคะ คือก็อยากทำร้านให้มันประสบความสำเร็จต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็ลำบากค่ะ สิบปีก็ขาดทุน กิจการไม่ค่อยดีอะไรมาตลอดนะคะ แล้วเขาก็เริ่มพยายามไปขายขนมปังตามโรงแรมบ้างอะไรบ้าง ค่อยๆเริ่มได้กำไรมาบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ดีมาก ทีนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของร้านควอนช็อกโกแลตนะคะ คือการที่คุณนัตสึเมะได้เจอกับเชฟช็อกโกแลตชื่อดัง คือคุณคาซึโอะโนกุจิ คุณ นัตสึเมะเนี่ยค่ะ เจ้าของร้านขนมปังเนี่ย ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยร้านเรามีร้านขนมปังจ้างคนพิการแบบนี้แบบนี้แต่ลำบากมากเลย คุณโนกุจิก็บอกว่าคุณไม่ลองเปลี่ยนมาทำช็อกโกแลตล่ะ ขนมปังเนี่ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ แต่ช็อกโกแลตมันง่ายนะ คือต่อให้เป็นมือใหม่ ไม่เคยทำช็อกโกแลตมาก่อน ขอเพียงแค่วัตถุดิบดี แล้วผสมทำกรรมวิธีการต่างๆดีเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถทำช็อกโกแลตที่อร่อยได้ คุณนัตสึเมะก็ไปดูโรงงานคุณโนกุจิ แล้วก็เห็นวิธีการ แล้วก็โอเค พอเห็นภาพแล้วเข้าใจแล้วนะคะ ก็กลับมาเปลี่ยนวิธีการผลิต แล้วก็สินค้าของร้านตัวเองหมดเลยนะคะ ซึ่งคุณนัตสึเมะบอกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะมาก <laughs> จากเดิมขนมปังโอ้มีเป็น สามสิบสี่สิบ แบบ จะใส่ไส้ยังไง จะนวดแป้งยังไง ต้องมานั่งคอยย้ำคอยบอกพนักงานนะคะ พอมาทำช็อกโกแลตปุ๊บ มัน process มันเหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตรสอะไร แค่ผสมวัตถุดิบให้มันต่างกันเท่านั้นเองนะคะ ก็แล้วความดีอีกอย่างหนึ่งคือช็อกโกแลตเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้ด้วย อ่า นะคะ ก็เลยเริ่มหันมาทำช็อกโกแลตจริงจังค่ะ แล้วมีรสต่างๆ ตอนนี้ก็มีประมาณ หนึ่งร้อย กว่ารสแล้วนะคะ โดยที่คุณนัตสึเมะก็ตั้งใจเลือกใช้วัตถุดิบอย่างดี แล้วก็ทำรสชาติให้มันอร่อยนะคะ อย่างเช่น รสโฮจิชะก็จะใช้โฮจิชะอย่างดีผสมกับช็อกโกแลตผสมกับถั่วดำ รสที่ขายดีอีกรสคือเบอร์รี่เบอร์รี่ก็ใช้พวกก็จะเป็นแท่งสีชมพูนะคะ มีผงเบอร์รี่ แล้วก็มีพวกเอ่อสตรอเบอรี่อบแห้งผสมกันในช็อกโกแลตนั้นก็อร่อยมากๆนะคะ เป็นที่นิยมมากทีเดียวเชียว แล้วพอขายเป็นช็อกโกแลตค่ะ วิธีการขายของร้านนี้คือเขาจะเอาช็อกโกแลตแต่ละรสเนี่ยใส่ซอง แล้วก็ติดป้ายแล้วก็เรียงไป ลูกค้าก็สามารถถือตะกร้าเล็กๆมาช้อปปิ้งได้ว่าเออเราอยากซื้อช็อกโกแลตรสไหนให้ใครนะคะก็หยิบหยิบแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแล้วก็เอาใส่กล่อง แล้วกล่องก็จะสวยงามสีสันสดใสน่ารักมากนะคะ คุณนัทเมะเนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้อยากขายว่าร้านนี้เนี่ยจุดขายคือจ้างผู้พิการนะ แต่อยากให้คนนะชอบที่รสชาติของช็อกโกแลตของเราจริงๆนะคะ แล้วพอคุณนัทเมะทำธุรกิจแบบนี้ค่ะ ช็อกโกแลตมันผลิตไม่ยากมากขนาดนั้นนะคะ ก็เริ่มมีบริษัทต่างๆ บริษัทเอกชน หรือว่า เอ็น พี โอ ที่ช่วยเหลือผู้พิการอยู่แล้วเนี่ย ติดต่อเข้ามาบอกว่าอยากจะขอแบรนด์ควอนช็อกโกแลตเนี่ยไปเปิดที่เมืองตัวเองได้ไหม คุณนัสเมก็ยินดีนะคะ แล้วก็ถือว่ายิ่งเราขยายกิจการเท่าไหร่ แปลว่ายิ่งมีผู้พิการที่ได้มีโอกาสการทำงานได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็ขยายขยายขยาย นึกออกไหมคะ สิบ ปีแรกที่เขาทำร้านขนมปัง ทำมาขาดทุนตลอดเลย มีแค่หนึ่งสาขาเองกับพนักงานแค่สามคน แต่พอเขาเปลี่ยน business model เปลี่ยนสินค้าที่ขาย ปรับสินค้ามาให้เข้ากับพนักงานตัวเองปุ๊บ โอ้โห ตอนนี้แบบขยายเป็น สี่สิบ สาขาแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาก็ตัดสินใจเปิดโรงงานเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อว่า Powder Lab ขึ้นมา โดยที่ที่นี่เนี่ย เอ่อ จะมีการจ้างงานผู้พิการที่พิการระดับหนักนะคะ เพราะว่า เอ่อ เขาอยากจะเปลี่ยนความคิดของคนในสังคมเหมือนกันว่า จริงๆผู้พิการระดับบริษัทเราไม่ได้คิดจะจ้างทำงานง่ายๆ จ้างแค่ผู้พิการระดับเล็กน้อยนะ แต่ผู้พิการระดับหนักเราก็ดูแลนะ เราก็ใส่ใจนะ เราก็อยากจะให้โอกาสของคนกลุ่มนี้เหมือนกัน เพราะว่าคนกลุ่มนี้ก็ยิ่งหางานยากขึ้นไปอีกนะคะ งานที่พวกเขาทำก็เลยจะเป็นงานที่ process เดิมๆนะ แต่ว่าทุกคนทำได้ไม่ยาก เช่น เอ่อ เอาใบชาเขียวมาใส่โม่หิน แล้วก็บดนะคะ แล้วก็ต้องหมุนโม่หิน หมุนไปทางซ้าย หมุนไปทางขวา ก็จะได้ผงชาเขียวละเอียดละเอียดเนี่ย เอามาใส่ในขนม ขนมช็อกโกแลตได้ ทีนี้ค่ะ ก็มีพนักงานคนหนึ่งที่เป็นดาวน์ซินโดรม แล้วก็ไม่ถนัดในการหมุนซ้ายหมุนขวานะคะ หมุนได้แค่ทางเดียวเท่านั้น คุณนัสเมย์ก็อ่ะเปลี่ยนอุปกรณ์ให้น้องคนนี้ เอาอุปกรณ์ที่แบบเป็นที่บดแบบหมุนด้านเดียวนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปข้างหน้าได้ ก็ทำให้น้องคนนี้เนี่ยสามารถเข้ามาทำงานที่นี่ได้เช่นเดียวกัน แล้วทุกคนก็เติบโตค่ะ จากเดิมที่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ ก็ค่อยๆฝึก skill ค่อยๆภูมิใจในตัวเอง ค่อยๆมีความสุขในการทำงานมากขึ้น แล้วพอคุณนัทเมธยิ่งเห็นแบบนี้นะคะ ก็เลยจัดพิธีขึ้นมา <laughs> สำหรับพนักงานที่ Powder Lab สิบเก้า คนนี้นะคะ เงินเดือนออกวันแรกเดือนแรกเนี่ยจะมีการจัดพิธีฉลองโดยเชิญสมาชิกในครอบครัวของน้องๆเหล่านี้มานะคะ แล้วก็ทาง ซี อี โอ คุณนัทเมธเนี่ยก็จะมอบซองเงินเดือนให้น้องๆ แล้วน้องๆก็อาจจะเอาไปให้คุณแม่ตัวเอง พร้อมช่อดอกไม้ แล้วก็แสดงความขอบคุณที่ครอบครัวเนี่ยตั้งใจดูแลมาตลอด แล้ววันนี้ผมดิฉันหางานหาเงินด้วยตัวเองได้แล้วนะ ก็ทำให้ผู้พิการเนี่ยรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ ด้วยความตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่นก่อนตัวเลขก่อนการทำธุรกิจ เกิดว่าคุณนัสเมย์ก็ได้รับความช่วยเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ ก็สามารถขยายกิจการไปได้อย่างรวดเร็ว ภายในเวลาแค่แค่สิบปีนะคะ ก็มีทั้งหมด สี่สิบ สาขาแล้ว มีทั้งหมด แล้วก็บวกกับแหล่งผลิตอีกประมาณ ห้าสิบสอง แห่ง ก็คือมีแค่ผลิตอย่างเดียวไม่ได้ขายหน้าร้าน แต่ส่งตามร้านต่างๆแล้วตอนนี้เขามีพนักงานตั้ง หกร้อย คนค่ะ โดยใน หกร้อย คนนี้มีผู้ที่เป็นผู้พิการกว่า สามร้อยห้าสิบ คน ส่วนอีกร้อยกว่าคนค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีลูกเล็กบ้าง วัยรุ่นที่กลัวการเข้าสังคมบ้าง หรือว่ากลุ่ม แอล จี บี ที คิว เพศที่สาม เพศทางเลือกบ้างนะคะ ก็เป็นองค์กรที่ตั้งใจจะช่วยให้เกิดความหลากหลายในการทำงาน และทำให้ทุกคนมีความสุขได้มากๆเลยตัวแพคเกจจิ้งของควอนตัวรสชาติก็น่ารักนะคะ น่าอร่อย น่าทาน เขาก็ไม่ได้คิดจะชูเรื่องนี้เป็นจุดขาย และแต่ว่าไม่ได้ปิดบัง เพียงแค่อยากให้ทุกคนได้เห็นและรู้ว่า เอ้ย มันมีคนที่หลากหลายนะ ในการทำงานได้นะคะ ก็เป็นการบอกสังคมญี่ปุ่นเองอ้อมๆเหมือนกัน เอาละค่ะ จากสองเคสนี้นะคะ บริษัทชอล์กกับบริษัทช็อกโกแลต เราได้เรียนรู้หรือเราได้เห็นอะไรบ้าง เกดว่าสิ่งแรกที่เกดอาจจะยังไม่ค่อยได้เล่าไปในเคสสองเคสตอนต้น แต่เป็นทัศนคติผู้บริหารกันแล้วกัน คือเขารู้สึกขอบคุณพนักงาน ไม่ได้รู้สึกเหมือนเราแบบทำให้เธอ ฉันเหนือกว่านะ แต่มันคือความเท่าเทียมหรือขอบคุณพนักงานด้วยซ้ำว่า เฮ้ย ขอบคุณพนักงานที่มีความพิเศษเหล่านี้ ทำให้เขาได้ปรับปรุงบริษัท ปรับปรุง process การทำงานนะคะ หรือว่าทำให้บรรยากาศในการทำงานดีขึ้น สิ่งที่จะทำให้พนักงานที่อาจจะเรียนรู้ช้าหรือว่าเอ่อยังควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยากเหล่านี้นะคะ ได้ตั้งใจทำงานหรือเห็นความสุขในการทำงานมากขึ้น เกดว่าข้อสำคัญคือการสร้าง self esteem ให้พนักงาน ค่อยๆใช้เวลาแล้วก็ใจเย็นให้เขารู้สึกว่า อุ๊ย เขาทำได้ ตอนนี้เขาบดช็อกโกแลตได้แล้ว ตอนนี้หั่นช็อกโกแลตพอได้แล้วนะคะ ทำให้เขาเริ่มเริ่มค่อยๆรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างพนักงานทีเดียวแหละ ข้อที่สามคือ คุณนัตสึเมะเอยหรือว่าคุณท่านประธานโอยามะเอยเนี่ยค่ะมีการปรับงานให้เข้ากับคน ปกติค่ะบริษัทจะมีงานหนึ่งสองสามสี่แล้วก็หาคนมาเสียบแล้วก็ทำงานนั้นให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็อาจจะไล่ออกไป แต่ว่าทั้งสองบริษัทนี้มีการปรับมีการดูนะคะว่าคนแต่ละคนเนี่ยมีด้านไหนพิเศษ เช่นบางคนสมาธิดีมากก็จะให้นั่งแบบบดช็อกนั่งหั่นช็อกแบบตั้งใจมาก หรือบางคนก็จะได้กวนช็อกโกแลตเพราะชอบทำงานซ้ำๆเดิมๆนะคะเขามีการเลือกงานให้เข้ากับคน เราว่าเราต้องสังเกตพนักงานแต่ละคนนะว่าเขามีจุดเด่นอะไรเขาชอบอะไรนะคะ แล้วก็หางานให้เข้ากับเขา มันถึงจะทำให้เขามีความสุขในการทำงานได้นั่นเอง แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าเป็นกรณีของคุณนัตสึเมะคือ เวลาที่สัมภาษณ์งานเนี่ยเขาจะไม่ได้ดูที่ skill ว่าคุณทำอะไรได้บ้าง คุณพิการระดับไหนระดับเบาโอเคทำได้เยอะรับไม่ใช่ แต่เขาจะดูคนที่ตั้งใจอยากช่วยเหลือตัวเองได้ อยากออกมาอยู่คนเดียวได้นะคะ อยากพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็จะเลือกรับคนแบบนี้ เพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาพร้อมเปิดใจพร้อมเรียนรู้ แล้วก็ ทำให้บรรยากาศในการทำงานก็ดีนะคะ เพราะฉะนั้นหากองค์กรของเราหรือทีมของเรามีพนักงานที่เรารู้สึกว่า อู้ยังไม่ได้ดั่งใจเราเลยทำไมยังทำไม่ได้สักทีนะคะ ตัวอย่างจากสองบริษัทนี้จะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องใจเย็น <laughs> เราต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ลองค่อยๆทำให้เขารู้สึกภูมิใจในตัวเองเนาะ เออ เขาเป็นที่ต้องการของทีมนะ เขาก็ทำงานได้ดีนะ ปรับงานนะให้เข้ากับคนให้เข้ากับ skill เขา สังเกตดีๆว่าเขาชอบอะไรเขาถนัดอะไรนะคะ ก็อาจจะทำให้เขามีความสุขในการทำงานมากขึ้น แล้วอย่างน้องๆที่ทำงานในทั้งสองบริษัทก็ปรับตัวเองแล้วก็เหมือนไม่ขาดงานเลยแล้วมีความสุขในการทำงานมากขึ้นนั่นเองนะคะ จบกันไปแล้วกับตอนนี้ค่ะ ทำอย่างไรเพื่อให้ลูกน้องทำงานได้ดังใจนะคะ เรื่องราวจากสองบริษัทที่พนักงานเกินครึ่งเป็นผู้พิการ หวังว่าจะมีกลิ่นอายความรักอบอวลนะคะ ทำให้ท่านเห็นว่า เอ้ย การทำธุรกิจจริงๆก็เป็นการที่ช่วยคนช่วยสังคมได้ดีมากๆเลย สำหรับวันนี้ค่ะ เวลาผ่านไปรวดเร็วมาก ก็จบลงแล้วกับ Innovative Wisdom ในตอนนี้นะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กฤตินี พงษ์ธนเลิศขอลาไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ